สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่พวกเราภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ MISUBISHI LANCER Evolution แปด นะครับ กับ Step Up ของกึ่งแข่งขันนะครับ ไว้วิ่งใช้งานประจำวันได้ด้วยก็ลูกค้าก็จัดเต็มมาเลยนะครับ ก็มีทำ roll bar ด้านในนะครับ มีการวางแผนในการ tune up เครื่องยนต์นะครับ ให้มีพละกำลังนะครับที่สามารถใช้งานลงสนามได้นั่นเองนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็เลือกอัปเกรดล้อยางนะครับ ล้อจะเป็นตัวขอบ สิบแปด นะครับ จาก NK Performance Line NK ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ขนาด สิบแปด กว้าง เก้า Offset สามสิบห้า ตัวล้อเนี่ยจะเป็น flow forming น้ำหนักเบาด้วยนะครับ ตัวยางก็เลือกเป็น Yokohama ที่เป็นตัว Semi Slick นะครับ ตัวท็อปสุดของ Yokohama เลยก็จะเป็นตัว ADVAN A ศูนย์ ห้า สอง ขนาด สอง ห้า ห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้ก็คือตัวชุดเบรกนะครับ เป็น AP Racing Brake Kit by RePower นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Caliper หก ลูกสูบนะครับ เป็นรุ่น Pro ห้าพัน อาร์ ตัวนี้นะครับจะลงแข่งขันได้นะครับ มีการระบายความร้อนที่เร็วนะครับ มากกว่ารุ่นอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญตัว Caliper เนี่ยทำจากอลูมิเนียม forged แบบ สอง ชิ้นนะครับ ประกบเข้าหากันนั่นเอง ส่วนตัวจานเนี่ยก็จะเป็นตัว AP Racing เหมือนกันนะครับ ขนาดจานเป็น สามร้อยหกสิบสอง มิลกว้าง สามสิบสี่ นะครับ ตัวดีไซน์เลือกเป็นแบบ curve grille แบบ สิบสอง curve นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยล้างหน้าผ้าเบรกนะครับ ให้มีความสดใหม่นะครับ พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการติดตั้งของโปรเจกต์รถสนามนะครับ ของลูกค้าของ RePower ที่ไว้วางใจให้เราดูแลในระบบของตัวล้อยาง แล้วก็ชุดเบรก AP Racing Brake Kit by RePower ครับ ติดตามได้เลยครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MISUBISHI LANCER Evolution แปด กับล้อตัว NK Performance นะครับ เอ็น เค ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ขนาด สิบแปด กว้าง เก้า Offset สามสิบห้า ตัวยางจะเป็น YOKOHAMA ADVAN A ศูนย์ ห้า สอง ขนาด สอง ห้า ห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด แล้วก็พระเอกของเรานะครับ เดี๋ยวเรา zoom up มาดูกันใกล้ๆ ก็คือจะมีตัว AP Racing Brake Kit นะครับ by RePower ตัวนี้จะเป็นตัว Pro ห้าพัน อาร์ ซี พี เก้ เก้าหกหกศูนย์ พร้อมจานนะครับขนาด สามร้อยหกสิบสองมิลลิเมตรก็แท้ทั้งระบบนะครับ ก็ตัวนี้พร้อมไปลงสนามแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้จะไปวิ่งอยู่ที่ยะลานะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ดูความสวยงามนะครับ ก็ฝากผลงานดีๆ ฝากชุดเบรกดีๆนะครับ AP Racing by RePower นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็คลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ